คุณพร้อมไหมสำหรับยมทูตที่จะปลุกใจคุณให้รู้สึกว่าชีวิตนี้สั้นเกินไป นี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณตื่นตัวขึ้นมาคิดว่าคุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่หรือยัง ในซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อก ปาฏิหาริย์รัก ที่กำลังปลุกใจผู้ชมทางช่อง 7 HD มีอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ใช่แค่พระเอกแต่เป็นยมทูตที่มาพร้อมกับท่าดีดนิ้วสุดเท่ที่ทำให้สาวๆหลงใหลคือลุค อิชิคาว่าในรูปแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่นี่คือจุดที่คนใช้คิดว่ายมทูตควรเป็นแบบไหน ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวแฟนตาซีทั่วไป แต่มันยังซ่อนข้อความลึก กกที่ท้าทายให้คุณคิดว่าคุณพร้อมไหมหากยมทูตมาหา ลุค อิชิคาว่าเปิดเผยว่าการเล่นบทบาทยมทูตนี้เป็นครั้งแรกที่เขาต้องปรับ mindset ตัวเองให้เหนือมนุษย์ต้องคิดในใจตลอดว่า เราไม่ใช่คน และเราไม่ต้องกลัวอะไร ซึ่งอาจจะดูง่ายแต่คุณคิดว่าคุณสามารถเปลี่ยนสมองคุณให้เชื่อว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ได้หรือไม่ นอกจากนี้ลุคยังเปิดเผยถึงความต้องการให้ผู้ชมรับรู้ถึงข้อความลึกของซีรีส์ว่าชีวิตนี้สั้นเกินไปและเราควรใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ทำดีกับคนที่รักก่อนที่จะสิ้นสุดลงซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อก ปาฏิหาริย์รัก ถ่ายทำที่สถานที่ต่างๆ ที่เป็นที่รู้จักของวัยรุ่นเช่น BTS และสยามสแควร์รวม ถึงได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรต่างๆ อีกมากมายติดตามชมซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อก ปาฏิหาริย์รัก ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 หรือชมสดออนไลน์ที่BUGABOO.TV และย้อนหลังที่ Netflix อย่าลืมติดตาม และแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ในการแสดงของลุค อิชิคาว่า และข้อความลึกๆ ที่ซีรีส์ต้องการสื่อสารคุณพร้อมไหมสำหรับการเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณเกี่ยวกับชีวิตและความตาย